สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็น เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวิดีโออันนี้เป็นวิดีโอที่ ใช้ในการพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกก็คือคนที่สมัครเป็น Membership แล้วที่เข้า ผ่าน ปุ่ม Join นะครับ Join ซึ่งเป็นการ เป็นสมาชิกนะครับเป็นสมาชิกรายเดือน ของช่องผมนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ อะไรล่ะ เกื้อเฟื้อเกื้อหนุนนะครับผมครูสุวัฒน์นะครับด้วยการ ยอม จ่ายค่าสมาชิกเป็นรายเดือนนะครับ สำหรับ คนที่อยู่นานที่สุดก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับหลายๆคนสมัยแต่ก่อนนั้นมีเป็นร้อยคนนะครับวันนี้เมื่อเพิ่งเข้าไปดูเมื่อกี้นี้มีอยู่ 26 คนนะครับ26 คนซึ่งใน 26 คนเนี้ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับผมนะครับอยู่ในเป็นสมาชิกช่องผมนะครับ แม้ว่า จะไม่เยอะนะครับแม้ว่าจะไม่เยอะก็เป็นความตั้งใจนะครับเป็นความตั้งใจที่จะให้ ช่องนะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะครับจะทำยังไงนะครับแต่ว่าการทำอะไรต่างๆนั้นน่ะ คนที่จะได้ประโยชน์มากกว่าคนอื่นก็คือเพื่อนๆสมาชิกที่ เป็นสมาชิกของช่องนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ <coughs> มีการจ่ายเป็นรายเดือนอยู่นะครับ นักเรียนหลายคน คงเห็นราคาแล้วนะครับเดือนละ20 บาทไม่ได้เยอะอะไรนะครับไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผมครูสุวัฒน์นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ค่อนข้างว่างงานแล้วนะครับก็ทำคลิป สอนเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับทำคลิปสอนเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ จะพยายามปรับปรุงช่องให้ดีที่สุดนะครับให้ดีที่สุด ตอนนี้สิ่งที่เตรียมตัวไว้แล้วสำหรับการเปิดเทอมนะครับก็คือ การที่จะทำให้นักเรียนนั้นได้เข้ามาใช้ช่องของผม ใน ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ มากขึ้นนะครับโดยการเป็น สมาชิกช่องแบบ Membership นะครับก็คือเดือนละ20 บาทนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกที่เป็นอยู่แล้วนะครับเป็นอยู่แล้วก็คงไม่กระทบกระเทือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คนที่เขายังไม่ได้เป็นเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้เป็นและยังไม่ได้เกื้อหนุนให้ช่องของผมบ้างเลยเนี่ยนะครับ ผมจะทำการปิดการมองเห็นแบบ Public นะครับแบบสาธารณะ สำหรับหนังสือบางเล่มนะครับหนังสือบางเล่ม นะครับก็จะมีช่องจะมี บทแรกไว้ให้นะครับบทแรกไว้ให้แล้วเสร็จแล้วก็จะบอกวิธีว่าในบทต่อๆไปนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับผ่านการเป็น สมาชิกช่องหรือกดปุ่มจอยเข้าไปนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาบอก เพื่อนๆที่อยู่ข้างเพื่อนนักเรียนทุกคนนะครับแล้วเพื่อนๆที่เป็นผู้ปกครองและครูด้วยนะครับว่าผมกำลังจะ เปลี่ยนแปลงก็คือจะปิดการมองเห็นของ บทเรียน ตั้งแต่บทที่2 3 4เป็นต้นไปนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ให้เข้ามาใช้ได้โดยการกดปุ่มจอยนะครับกดปุ่มจอย แนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่เป็น สมาชิกที่เป็นนักเรียนนะครับ สำหรับคุณครูและท่านผู้ปกครองก็ ลองปรับตัวดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ร่วมเกื้อหนุนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ